นักบุญ เฮาถึงจะได้บุญ นักบุญเปิ้นทำบุญเปิ้นทำอย่างใด นักบุญเวลาทำบุญไปแล้วเนี่ย เปิ้นสละ เปิ้นบ่ห่วง เปิ้นบ่จิ เปิ้นบ่ขาง เปิ้นบ่เสียดาย เปิ้นบ่ทวงบุญคุณ ตานไปแล้วก็สละออกจากตั๋วไปเลย บ่ห่วงบ่อาลัยใจ๋ข้อง อันนี้คือมีใจ๋เป๋นนักบุญ แต่ตี้เฮาทำบุญบ่ได้บุญ เพราะเฮามีใจ๋เป๋นผีเป๋นเปรต ผีเปรตเป๋นใด เวลาทำอะหยังกิ๋นตาน ห่วง ขาง จิ เสียดาย จ่ม จะกิ๋นจะตานกั๋วเปิ้นฮู้ กิ๋นแหนงพ่อง ทวงบุญคุณพ่อง เนี่ย ของตานแบบผีแบบเปรต เก้าอี้ตี้ศรัทธานั่งฟังธรรมเนี่ย ลองผ่อตังหลังแล้ว มันมีจื้อกู้ตั๋วลูกน่ะ แต่ว่าวันซืนตุ๊เจ้าเปิ้นใค่ได้เก้าอี้ ไปเป๋นเจ้าภาพเก้าอี้สัก 20 ตั๋ว เอาตังค์หื้อตุ๊เจ้าไปปุ้นละ ลองมีงานขึ้นเฮือนใหม่กิ๋นแขกแต่งงานบั้นศพผ่อเต๊อะ เตียวแวดงานน่ะ เซาะหาเก้าอี้ มีไหนอี้ เก้าอี้กู ตั๋วนั้นก็บ่ใจ้มึงวะ เนี่ยคำเอาสองตั๋ว หันตึงสองตั๋ว กูเอา 20 ตั๋ว บ่หันสักตั๋ว ตุ๊เจ้าเอาเงินกูไปกิ๋นเหียแล้วก็นั่น ดุด่าตุ๊เจ้ากิ๋นเงินปุ้น ลองเตียวเข้ามาในวัดหันเก้าอี้ขาหัก ปิ้นผ่อจื้อตั๋วเก่าติดเติ้นเวิน บ่มีละเก้าอี้กูขาหักหมด ก็ตั๋วเก่าตานไปแล้วยังเป๋นเก้าอี้กูอยู่อย่าง มันไปเกิดบุญเกิดกุศลได้อย่างใด ยิ่งบางคนซ้ำฮ้ายเปิ้นแป๋งวัดแป๋งวาแป๋งวิหารนี่ เป๋นเจ้าภาพเสาวิหารสักต้นลอ ลองเปิ้นแป๋งวิหารแล้วเตียวแวดอะ เซาะหาจื้อตั๋วเก่า มีไหนอีก จื้อกู ต้นนั้นก็บ่ใจ้ ต้นนี้ก็บ่ใจ้ เอาจื้อกูไปเขียนในปุ้น ใผจะไปหันตังหน้าปะเลอะก็บ่เขียน ใค่อวดหื้อเปิ้นหันอยู่เอี้ย มันจะไปเกิดบุญเกิดกุศลได้อย่างใด ดังนั้นก๋านทำคุณงามความดีปี้น้องศรัทธาตังหลาย อย่างเนี้ย มาเตสน์ในวันเนี้ย ศรัทธาปี้น้องได้มากิ๋นมาตานมาฮ่วมบุญ มาอู้เถิงก๋านกิ๋นก๋านตาน บางคนบ่ได้บุญได้กุศล เพราะเฮาตานแบบผีแบบเปรต เฮาต้องกิ๋นต้องตานทำแบบนักบุญ ปี้น้องศรัทธาตังหลาย บางคนจะทำบุญหื้อตานนี่นะ เอาสบายใจ๋ตั๋วเก่าว่า อี่แม่เต๋มใจ๋ตานอย่างเอี้ย ใผมีปัญหาหยัง อี่วะ เอาหวีไปตานหื้อตุ๊เจ้าอะ ตุ๊เจ้ากำหวีมาแยงผ่อ แล้วกูจะหวีหยัง หัวกูจะหามีผมสัก เอาหวีถี่แทกอะ บางคนซ้ำฮ้ายจะกิ๋นจะตานศรัทธาปี้น้อง อี่ป้อต๋ายสั่งไว้ ถ้าป้อต๋ายหื้อตานขันข้าวกู้เดือนเน่อ ของอันใดตี้ป้อมักป้อชอบ ขนไปตานเต๊อะ จะไปลืมเน่อ ใส่เหล้าตวยเหียกม อี่วะ ลูกกตัญญูแต๊ศรัทธาปี้น้อง บ่ากองอี่ป้อต๋าย สิ้นเดือนไปตานขันข้าวกู้เดือนเนาะ ไก่นึ่งไก่ย่าง ป๋าเผา ขนมอย่างดี มีเหล้าตวยเหียกม ตั้งก๋างขันโตก เพราะอย่างน้ำป๋า ลองยกขันโตกมีเหล้าไปตานตุ๊เจ้า ลองเปิ้นบ่ฮับเก๋ณฑ์ ด่าตุ๊เจ้าบ่มีเมตตาธรรม เอาหยังไปตานบ่ฮับ ผีป้อกูบ่ได้กิ๋นหยังละ อี้วะ ก็ถ้าเกิดเฮาฮับประเคนก็ผิดพระวินัยสงฆ์ เพราะมีของต้องห้ามอยู่ในขันโตก เรื่องเขาตานขันข้าวแล้วเอาเหล้าใส่นี่นะ สุมาเต๊อะ ตุ๊เจ้าตึงบ่ว่าหยัง จังอย่างเดียวนะ เขาปู๋จาคืนวะ ขวดเป๋น 300-400 ปู๊น เขาไปขายต่อยังได้อยู่ลูก อี้วะ อันบางคนสุมาเต๊อะ ศรัทธาปี้น้องจะกิ๋นจะตาน สุมาเต๊อะเน่อตี้นั่งฟังธรรมเนี่ย บางคนตุ๊เจ้าเจื้อว่าเกยเล่นหวย เวลาเปิ้นประกาศทำบุญ 5 บาท 10 บาท เศรษฐกิจบ่ค่อยดี เงินทองหายาก ใจ๊หื้อเป๋นประโยชน์ ใผเกยซื้อหวยพ่อง หวยใบ 80 ก่อนนะ บางคนซื้อหวยชุดห้าใบ 500 บาท มันบ่ลดหื้อเฮาสักบาท ลองหวยบ่ถูกไปขายคืนหื้อมันใบบาทมันยังบ่เอาหั้น บางคนเล่นหวยใต้ดินงวดเป๋นปันสองปันปู๊น ลองหวยบ่ถูก เป๋นหยัง จ๊างหายจ๊างตวย งวดหน้าเอาใหม่ ยังมีงวดหน้าอยู่บ่ฮะ ฮอมกั๋นทำ 10 บาท จ่มไปเปื้อข้าวตอนปู๊น ซื้อหวยเสี้ยงเป๋นปันบ่ปากสักกำ มันจะไปเกิดคุณงามความดีได้จะใด บางคนก็ยังว่าศรัทธาปี้น้องจะกิ๋นจะตานมันบ่ได้บุญได้กุศล บางคนสุมาเต๊อะชอบเอาเปรียบกั๋น ตางบ้านเฮาไปมีก่อ เวลามีโฮงทานนะศรัทธาปี้น้องบ้านเฮาอี้เนาะ มีก่อโฮงทาน เวลามีงานวัดนี่นะ งานคืออันงานปอยหลวง งานปอยล้อ งานฉลองพัด ทำบุญอายุตุ๊เจ้า เปิ้นจะมีโรงทานหรอ ตั๋วเก่าไปทำบุญจะไปบ่ดาย ถุงดำเมียแก่น ไปเถิงสำรวจ โอ้ โฮงทานบ้านใต้เปิ้นเอาส้มเขียวหวานมา จิมสักแก่นลอ นี่หรอ โฮงทานบ้านก๋างเปิ้นเอาหยังมาน่ะ อ๋อ ข้าวต้มเงี้ยว ปอล้อห่อบะเละบะเล่น จิมสักห่อลอ วัดพระธาตุจอมคีรีเวียงไม้ หมู่แม่บ้านเขาเอาหยังมาสู่เปิ้น เอ๊ะ ขนมเส้น น้ำแดงปะลึ่ง บะเขือส้มลอยฟูฟุ้น นี่วะ โห อันนั้นเจ้าคณะอำเภอดอกคำใต้ คณะสงฆ์เปิ้นเอาโฮงทานมาร่วม ข้าวผัดเหมือนว่าจีนตินบ่เล่น เดี๋ยวจิมสักถ้วยลอ คืนไปนั่งฟังตุ๊เจ้าสวดมนต์บนวิหาร หูฟังตุ๊เจ้าสวดมนต์ ต๋าลอดป่องวิหารไปโฮงทานปู๊น ฮะ บ่ห่านะ ขนล่น ขนล่น บ่ห่ากะ บ่ตันได้ฮากเลือดเลย เอ้ย อันตุ๊แห่หมู่นี้ก็สวดมนต์ว่ะ ด่าตุ๊เจ้าก็มีบ่ลอ ตุ๊เจ้าสวดมนต์จบ ปู่จ๋ารย์เปียไมค์ละ ประกาศนะครับ บรรดาแขกผู้มีเกียรติ คนเฒ่าคนแก่ทุกท่าน เจิญร่วมรับประทานอาหารตี้โรงทานนะครับ ลงวิหารยะบ่ตันโป้นตี๋นเข้าได้นาค ตี้ถุงดำละ เปิ้นแจกส้มเขียวหวานคนแก่น เปียสาม เอาเผื่อลูก เปิ้นแจกข้าวนวดคนห่อเปียสี่ เอาไว้กิ๋นวันพูก ขนมเส้นบ้านพระธาตุจอมคีรีเวียงไม้เอ๊ะจางยังโต๊ดถอกถูกดำแขว หมู่มามาลุมได้กินละ โหข้าวผัดหลวงพ่อเจ้าคณะอำเภอพร้อมคณะสงฆ์ลำมึงว่ากูกินเสี่ยงตึงสองถ้วยก่อนกัดตองใครอยากแหมสักถ้วยอีเฮ้ยเนี่ยใดกับจ้างเนี่ยบุญไปหลังห้องน้ำจกคอหักปิ๊กมากินแหมใหม่บ่รู้ หอมชาวบาทคนปิ๊กถุงมาเล่น มันไปได้บุญได้กุศลเนี่ยพี่น้องศรัทธาทุกท่านบางคนฮือตันเกิดบุญเกิดกุศลสุมาเตออีป้ออีแม่ทั้งหลายมีอีป้อคนหนึ่งอยู่แม่ริม เป็นบวชเป็นเนนตั้งแต่น้อยจนเฒ่าบ่เคยสิกขาลาเพศ มาไข้สิกตอนเฒ่าอ่ะ อายุไป70แล้วโอ้ ตุลุงจะสิกเนี่ยหยังพอเฒ่าพอแก่ลูกเมียก็มีตี้อยู่นิ้วก็มีเบคองตัวเก้าโอ้ ตุอุยตุลุงตึงอยู่บ่ได้ตึงไข้สิกละก้ายผ้าเหลือง บุญผ้าเหลืองหมดศรัทธาพี่น้องจะเฒ่าจะหนุ่ม ห้ามตึมได้ห้ามน้ำบ่ฮื้อไหลห้ามไฟบ่ฮื้อมีควันห้ามตู้เจ้าบ่ฮื้อสิกตึงจะสิกจนได้อ่ะสิกกับสิกแล้วไปอยู่ไหนอ่ะ เจ้าบ้านก็เอ็นดูแปลงตูบให้อยู่ใต้ตรงบุญ อีลุงนี่ก็มันอุ้ยหนานนี่ก็มันเพี้ยวหญ้าเพี้ยวกงเพี้ยวไห้เพี้ยวนะ เจ้าของตีเอาเข้าเอาของกินไปส่งเป็นเตื้อ จะมีหั่นวันกะเจ้าของตี้ถ้าจะถูกหวย เอาสตางค์ไปปั่นป้ออุ้ยนาน300ป้อทอุ้ยนานดีใจโหบได้กำสตางค์ไป100 หมื่นมอกใด มีใจขยากของกินลำๆสักกำกึดในใจขยากน้ำพริกปลาทู พักแว่นไม่เปลือะ บะแตงเขาก็ปลูกโคเดียว ปลาทูตัว20 บาทพริกนม10 บาทไปหอมป้อม5 บาทซื้อข้าวนึ่งมาไว้เหียซื้อเมี่ยงเหียสักกำแล้วคนแต่ก่อนไปจ่ายกาดอีป้ออีแม่ตั้งหลายเพิ่มใจถุงแซว ใจตะกร้าสานั่นนะเตียวลัดตรงไตขนาดดอแดะดอแดะจะไปจ่ายกาด เกื้อกะไว้หมดจะไปซื้อไอ้อย่างพ่องเตียวไปถึงกลางตางปรสตาพี่น้องทั้งหลาย กลางคันนาเขากองเบ็ดละไว้อะ ปลาลิมตัวโตแขนกินเบ็ดดิ้นขล่มขล่มอยู่กลางคันนา เตียวไปถึงหันปลาลิมกินเบ็ดปงอันนี้จังเฮ้อปลาลิมเอ้ยอันนี้จาวัตสังขาราเนอปลาลิมเฮ้ยมึงอยู่แถวในแถวเบาอ่ะมากินเบ็ดเปิ้น เป็นกรรมของมึงคนเดียวเนอะ บัดถ้าไปเกียดไปโคดเปิ้นอโหสิกรรมเหียเสี่ยงบุญกับเสี่ยงกรรมเสี่ยงกรรมกับเสี่ยงเวรอโหสิกรรมกันไปเหียเนอะบัดถ้าไปจองเวรจองกรรมเนอะอโหสิกรรมเหียเตียวปล่อยปลาลิมอยู่หั่น ซื้อของตามที่ต้องการทุกอย่างเตียวปิกมาตังเก่าปาทูตัวบเล่นมิในซาหัน เตียวลงคันนามาเก่งไว้แล้วโลแหมสัก10 เมตรไปตั้งหน้าป่าลิมถ้าอย่ามีหั่นอยู่อีกวะ บอกกองมาถึงปลาลิมแต่มีหั่นเนาะตายไปแล้วเอามือจิบดิ้นบตวงเอ้ยปลาลิมเหย มึงก็ยังมาใจซอแต่กี้ยังดิ้นขวัดขวัดอยู่บเดียวตายไปแล้วมึงตายไปก่อนก็ดีละ เปิ้นบ่ได้เอามึงไปบุบไปทรมานบัดถ้าไปจองเวรจองกรรมเปิ้นเนอะตายเป็นพีนีเป็นเอิญอนุโมทนาบุญกุศลกับกูเหียเนอะปงอันนี้จังเฮ้อเตียวสวะปลาลิมไปได้สัก3 ก้าวอีกคลิกใจ เอ๊กูมามีใจขยักน้ำพริกปลาลิมแม่เหมาะอีวะ ฆ่าแต่บ่ได้ฆ่า มันต๋ายคนเดียวมัน ปานา อทินนา ข้อปานานี่บ่ผิดแน่นอน จะผิดก็ข้ออทินนา คือข้อลักทรัพย์ เนี่ยใดหา ปลาลิมก็แค่ได้ กั๋วผิดศีลก็กั๋วผิด ตัดสินใจ๋ทอดปลาลิมออกจากเบ็ดมาใส่สา เปียปลาทูตี้มีในสาไปเกาะเบ็ด เฮาบ่ได้ลักไหน เฮาแลก บดีใบ้บดีง่าวอันล้ำเหลือ เจ้าของเบ็ดมาใจ๋เบ็ดปะเข้าใส่ เฮ้ย ปลาทูตั๋วนี้ยังหากิ๋นไก่วะ อยู่แผวอ่าวไทยบุ่นๆ มากิ๋นเบ็ดแผวเจียงใหม่ เพราะต๋าปะลอกปะล่อนสุกขำตี้ คนบ่ดีมันตึงบ่ดี แต่มันฮักษาศีลบ่ได้ บางคนสุมาเต๊อะศรัทธาปี้น้อง มันทำอะหยังบ่ขึ้น เพราะหยัง ใจ๋มันบ่ตั้ง พระเวสสันดรหนีไปอยู่ป่า ปู่พราหมณ์ตวยเข้าไป ไปสืบไปขอเอายังสองกุมารน้อย ลูกเต้าเจ้าจารีกัณหา ผ่านไปเถิงตาง ไปปะใส่พระเจ้าอจุตตฤๅษี สุยถามพระฤๅษีจ๋นฮู้ตี้ฮู้ตาง พระฤๅษีจี๊บอกตางไปตางปุ้นไปตางเพ มันก็เตียวเข้าไป ไปปะใส่พรานเจตบุตร ปู่พรานเจตบุตรนี่เลี้ยงหมา 32 ตั๋วก็ลูก ปู่พราหมณ์ล่นขึ้นต้นไม้ หมาไล่ตวยก้น ปดเอาอย่างใดดี ลงก็บ่ได้ หมาจะขบ พรานเจตบุตรยกหน้าไม้ขึ้นเล็งจะยิง ปู่พราหมณ์ฟั่งยิงเต๊อะเน่อ ข้าเป๋นทูตส่งสารของพระเจ้าสญชัย พระเจ้าป้อไปหาพระเวสสันดรผู้เป๋นลูก พรานเจตบุตรตึงเจื้อ บ่เจื้อใบ้ บ่เจื้อบอด เป๋นไปบ่ได้ ถ้าเปิ้นจะส่งคนมาหาพระเวสสันดร เปิ้นต้องตั้งกองทัพมาดีๆ กะ อันนี้ส่งปู่พราหมณ์พระอะหยังกับเจ้าผ้าพุทธผ้าขาด โห สูบ่ฮู้หยัง อันนี้เป๋นความลับ มีอะหยังเป๋นหลักฐาน ปู่พราหมณ์เปียบอกเกือ นี่คือราชสาร ปดโธ่ แน่จริงเปิดอ่านเลยใค่ฮู้ ใผจะไปกล้าเปิดอ่านประหารชีวิตเจ้าเจ็ดชั่วโคตร พรานเจตบุตรก็เจื้อ เอาหมาไปมัดเรียบร้อย เอาปู่พราหมณ์ลงมานั่งอู้นั่งจ๋าเกียมของกิ๋นของว่าง จี๊บอกตางไปหาพระเวสสันดร ปู่พราหมณ์เข้าไปหาพระเวสสันดร ไปก้มไปวอนขอ บ่ากองไปหาปู่พราหมณ์ ไปหาปู่พราหมณ์ บ่ากองไปหาพระเวสสันดร ปู่พราหมณ์ก็ไปขอเอาเจ้าจารีเจ้ากัณหา พระเวสสันดรก็บ่ใจ้ใค่หื้อนะ อยู่บ่ดายมาขอลูก แต่ด้วยตั้งสัจจาธิษฐานว่า ใผมาขออะหยังจะหื้อหมด ปู่พราหมณ์ได้สองลูกน้อยจารีกัณหา บ่ากองได้เรียบร้อย พระเวสสันดรหลั่งน้ำต้นใส่มือพราหมณ์ แผ่นดินดานอันหนาสังขยาว่าได้ 240,000 โยชน์ ก็มาไหวหวั่นก้องสนั่นต้องทั่วดินดอน ปดโธ่ ปู่พราหมณ์ได้สองกุมารกุมารีเป๋นข้าใจ๊ กำเครือเขาเถาวัลย์ เส้นนึ่งมัดมือไขว้หลัง เส้นนึ่งขนังกำฟาด <coughs> ขับเขสองน้อยนาฏเตียวดิน ตี๋นตี้เจ็บเจ็บเป๋นหนอง จ๊ำเป๋นหนอง ตี๋นตี้ปองปองจ๋นเป๋นเลือด พระเวสสันดรอยู่ในอาสรมมิ่งอะ ข้าบ่เกยบุบเกยตี๋ลูกข้ากำเตื้อ แล้วปู่พราหมณ์นี่เป๋นใผ เตียวเข้าไปในอาสรมเซาะหามีดหามุย จะมาฟันปู่พราหมณ์สักกำ อิกขลิกใจ๋กึ๊ดได้ ก๋านหื้อตานจะได้บุญมันต้องตานด้วยสละ หื้อเปิ้นไปแล้วเฮาจะห่วงจะอะไรอย่าง ข่มใจ๋มอบคาบอยู่ในอาสรมตึงบ่ออกมาผ่อ หื้อปู่พราหมณ์จักจุงสองกุมารกุมารีเข้าป่าไป ดังนั้นปี้น้องศรัทธาอี่ป้ออี่แม่ตังหลาย คนเฮาเกิดมาตึงมื้อตึงวัน สิ่งสำคัญตี้สุดคือใจ๋ ใจ๋ดีหื้อตานได้บุญ ใจ๋ดีฮักษาศีลย่อมเกิดอานิสงส์ คนเฮามีใจ๋เป๋นเบื้องต้น ปี้น้องตี้นั่งฟังธรรมลองกึ๊ดใจ๋ผ่อเต๊อะ ใจ๋ดีใจ๋บ่ดีอยู่ตี้ไหน ผ่อตี้หน้าตี้ต๋า คนเฮาอารมณ์ดีจิตใจ๋ดี ปี้น้องผ่อเต๊อะ หน้าต๋ามันสดชื่นแจ่มใส คนอารมณ์บ่ดีหื้อกิ๋นหื้อตานตึงเกิดบุญเกิดกุศล กิ๋นตานด้วยกำจ่มกำแจ้งกำด่า อี่ป้อแม่ศรัทธาตี้น้อง คนอารมณ์ดีผ่อตี้สีหน้าแววต๋า หน้าต๋ามันสดชื่นแจ่มใส คนอารมณ์ดีหน้าต๋ามันสดชื่นแจ่มใส หน้ามันงาม บ่ต้องแต่งต้องเสริมอะหยัง ถึงเป๋นคนสวยสดงดงามขึ้นมาได้ ยิ่งคนเฒ่าคนแก่อายุ 60 70 อี้นะ <coughs> อยู่ในหน้าต๋าอมยิ้ม ลูกหลานฮัก เปิ้นฮ้องคนเฒ่าหน้าจุ้ม สุมาเต๊อะ บางคนงามน้อยก็บ่หาย แป๋งหน้างออย่างปากหักเนี่ยเนาะ แป๋งต๋ามับมับ แก่นต๋าอย่างหน่วยบ่านาว ผ่อก้านคอยาวอย่างปากตักแก๋งโหะ หัวปุ๊สุนบุญอย่างโป้ยา ปากก็บ่ม่วน จาก็บ่ดี ใผจะไปค่อยๆ เข้าใก้เอาใจ๋ ลองเป๋นคนเฒ่าคนแก่หน้าจุ้ม อู้ม่วนจ๋าหวาน หน้าสดใส ยิ้มแย้มแจ่มใส ลูกหลานฮัก ใผก็อยากเข้าใก้ ใผก็อยากเอาใจ๋ อี่ป้ออี่แม่อู้ม่วนจ๋าหวาน บางคนลูกหลานใก้ก็ด่า บ่ใก้ก็ด่า เปิ้นมาหาก็ว่าเปิ้นมาคุย เปิ้นบ่มาหาก็ว่าเปิ้นเนรคุณ ใผจะไปใค่เข้าใก้ หน้าต๋าอยู่ใดอยู่บ่ดีบ่งาม มาปากบ่ม่วนบ่เป๋นศีลเป๋นธรรม เนี่ยบรรดาต้านศรัทธาปี้น้องอี่ป้ออี่แม่ตังหลาย เฮาต้านตังหลายจ๋ำเป๋นอย่างยิ่ง ใจ๋เป๋นสิ่งสำคัญ ใจ๋เป๋นนาย ก๋ายเป๋นบ่าว ใจ๋ดีหื้อตานได้บุญ ฮักษาศีลเกิดอานิสงส์ ปี้น้องศรัทธาตังหลาย จิตใจ๋นี่นะเป๋นเบื้องต้น บางคนสุมาเต๊อะ อย่างว่านะ จะกิ๋นจะตานห่วงขางอะไร มันจึงบ่ได้คุณงามความดีหยังขึ้นมา อี่ป้ออี่แม่ศรัทธาตังหลาย บ่าเดี่ยวนี้ 11 โมงป๋าย ปอดีกิ๋นข้าวตอนแล้วปอลอ หลายต้านตังหลายลองพิจารณาเอาเน่อ กำอู้ตุ๊เจ้านี่นะ มันมีตึงกำแต๊แล้วก็มีตึงกำเล่น ไอ้กำเล่นมันถ้าไปสนใจ๋มัน มันตึงเกิดประโยชน์ สนใจ๋อันตี้มันจะเกิดประโยชน์ เตศน์ธรรมมา 1 ชั่วโมง มันต้องมีสักกำสองกำตี้เกิดประโยชน์ มันต้องมีพ่องตี้จะตักเตือนใจ๋เฮา อะหยังก็ต๋ามฟังไปแล้วนี่นะ เกิดความคิดดีๆ งามๆ ขึ้นมา ย่อมได้บุญได้กุศล อะหยังก็ต๋ามเกิดความคิดดีงามขึ้นมาแล้ว นำไปปรับใจ๊จีวิตตั๋วเก่าหื้อเป๋นความดีขึ้นมา ก็เกิดบุญเกิดกุศล ความดีอันใดบ่เกยทำ เริ่มกระทำก็ได้บุญได้กุศลละ ความดีอันใดทำไว้แล้ว ทำหื้อมันดีขึ้นกว่าเก่า มันก็ยิ่งได้บุญได้กุศลนักขึ้นไปแหม ดังนั้นก๋ายดี วาจ๋าดี จิตใจ๋ดี อยู่ไหนย่อมมีความสุข อยู่ไหนย่อมเกิดความม่วน ความงัน ความเจริญ หลายคนตี้นั่งฟังธรรม ปี้น้องศรัทธาเจ้าข้าตังหลาย สุมาเต๊อะ บางคนบ่ได้บุญได้กุศล จะกิ๋นจะตานยังห่วงยังขาง สุมาเน่อ บางคนคนเมืองเฮา ปี้น้องตางบ้านเฮาก็ไถ่ถือเหมือนเจียงใหม่นะ ถือเรื่องอายุ เกยได้ยินก่อ อายุจ๋น 3719 อายุตกเลขหมู่นี้นะ บ่ยั่งก็ยั่ง อี่แม่คนอยู่แม่ริมเจียงใหม่ปู๊น อายุ 71 เป๋นอะหยังบ่ฮู้ ตั้งแต่อายุ 71 นี่นะ วันนั้นย่ำเข้าได้ปะแลด วันซืนก็หมาเห่า บ่นานโดนขบ วันนั้นก็หลานรถแฉลบ วันก่อนก็งูเข้าบ้าน มันเป๋นเคราะห์เป๋นเวรอะหยังปะล้ำเหลือ บ่ม่วนบ่งัน บ่ม่วนใจ๋ มีใจ๋ใค่ทำบุญป่อยเคราะห์ แล้วก๋านทำบุญสะเดาะเคราะห์เนี่ยเป๋นก๋านระบายความตุ๊กข์ความบ่ม่วนใจ๋ออกไปหื้อมันเบาบางต๋ามความเจื้อ ความเจื้อคนเมืองเฮามีก๋านป่อยเคราะห์วิธีไหนพ่อง แต่ว่าวันซืนเดือนยี่เป็ง ก๋านป่อยโกมขึ้นฟ้านะ อันนั้นคือก๋านป่อยเคราะห์ของคนเมืองเฮา โกมนึ่งแก่นลอยขึ้นฟ้านั่นก็คือเคราะห์ของคนนึ่งคน เวลาโกมลอยโกมไฟไปตกตี้ไหน แล้วเฮาไปเก็บ ลูกหลานไปเล่น เฮาจะเดือดลูกเดือดหลาน จะไปเก็บโกมเปิ้นตกแผวไหนแผวบ้านเปิ้นป่อยเคราะห์ อี่แม่คนเนี้ยไปใส่บาตรวันศีลเดือนยี่เป็ง ก็ลวดถามตุ๊เจ้า ตุ๊เจ้า แป๋งโกมก่อปี๋เนี้ย โกมลอย แป๋งก่ะ แก่นเต้าใด แก่น 100 ถ้าใส่บ่ทบบอกไฟตวย 150 อี่แม่เอาแก่นเน่อตุ๊เจ้าเน่อ 150 เขียนจื้อหื้ออี่แม่กำ แม่เขียนจื้อบ่จ้าง ตุ๊เจ้าเปียปากกาเมจิกหัวหลวงๆ มาเขียนจื้อหื้อ คุณแม่นามสกุล ตานสะเดาะนพเคราะห์นพคาตตั้งเก้าเสวยไปหน้า หาเจ้ากรรมนายเวร โปดโธ่ อี่แม่ขออธิษฐานกำเน่อ ยกโกมใส่ขันดอก จะลดหน้าผาก สาธุ เคราะห์จิบ เคราะห์หาย เคราะห์ต๋าย เคราะห์วาย เคราะห์เมื่อเจ๊า เคราะห์เมื่องาย เคราะห์เมื่อขวายบ่ายหล้า เคราะห์เกิดปี๋หลังอย่าได้มาอยู่ท่า เคราะห์เกิดปี๋หน้าอย่าได้มาอยู่รอจน เคราะห์ลูกเคราะห์หลาน ตัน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  อยู่เป่าใส่โกมพัวเอากำ ตุ๊เจ้าเอาโกมไปห่มควัน ป้อโตเข่งติ้งติ้ง ป่อยขึ้นฟ้า ป้อโตบ่ทบบอกไฟแตกลุบลับลุบลับ ป่อยห่างลงมาพึบ อี่แม่คนนี้ดีใจ๋ เอิ้นตวยก้นโกมอะ ไปละเน่อ เคราะห์อี่แม่ไปตวยโกมปู๊นละเน่อ ไปตกเมืองเจ๊กเมืองม่าน จะไปปิ๊กมาเน่อ อี่โล ม่วนใจ๋วันนั้น ห่อข้าวไปกิ๋นในวัด ป้อโตเป๋นม่วนเป๋นลำ กิ๋นข้าวตอนตวยปี้ตวยน้อง ฟังธรรมกู้ผูกอะ ผูกสุดท้ายจบบ่าย 3 ธรรมจบแล้วบอกปิ๊กก่อนเนาะ ปิ๊กไปอาบน้ำอาบท่ากั๋นก่อน เมื่อค่ำก้อยมากำ ฟังธรรมอานิสงส์ประทีปโกมไฟ ต่อยสลุงโป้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 ง ปิ๊กเข้าบ้าน ยังบ่ตันเข้าบ้าน ยู้ประตู๋เหล็ก คลัก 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 ลูกอยู่ในบ้านเอิ้นใส่ อี่แม่ อีแม่ อะหยัง ไปไหนมาวันค่ำ โอ้ มึงมีหยัง กุมกะวัดกะวาบ่ฮู้เรื่องฮู้ราวอะหยังอะ โกมลอยไผมัวตกบ้านเฮาเนี่ย อีวะ เอาละมึงอย่าบ่ขึ้นพา อีวะ อีน้อยเอาคันไดก่ายตี๋นใจ๋คาจักโกลงมา อีแม่ จื้ออีแม่ติดเติ้นเวิร์นนี่ เฮา ต๋ายละกูป่อยโกมป่อยใบ้ป่อยง่าวป่อยเคราะห์ ปิ๊กมาตกบ้านตั๋วเก่า เคราะห์มันก็มาตกตี้เก่าหมดก่า อีน้อย เอาโกมมา ตบดีๆ ใส่ขันดอก เอารถออก ส่งอีแม่ไปวัด ก็อีแม่ลุกวัดมาบ่าเดี่ยวจะไปเนี่ยอย่าง เออ ส่งไปเต๊อะ จะไปปาก อีวะ ไปเถิงวัด หื้อสิ้นหมาแยงอยู่ประตู๋คันไดโฮง ตุ๊เจ้า ตุ๊เจ้าแวดวัด ตุ๊เจ้าอยู่บนโฮงส่องผ่อ เฮ้อ อีแม่นี่มาแล้วเฮ้ย มาแต่เจ๊าปู๋จากมลอย มาเมื่อค่ำถ้าจะปู๋จากมไฟเหียก้า อีวะ กั๋วบ่ได้ขายโกม ลงคันไดยังบ่ตันหันหน้า โกมไฟแก่น 40 อีวะ กั๋วบ่ได้ขาย เออ ปะโกมฟงโกมไฟหยัง โกมลอยตุ๊เจ้า ปอบ่ข้าม อีแม่ป่อยเคราะห์ป่อยใบ้ป่อยง่าว ปิ๊กมาตกตี้เก่า เคราะห์มันก็มาบ้านอีแม่หมดก่า แล้วอีแม่จะเอาอย่างใดอ่ะ เอาก้าโกมคืนว่า เอาโกมมาแลกสตางค์ 150 ปิ๊กบ้านไอ้แซบ หรอ ตั๋วเก่าตานไปแล้วบ่หรอ ตุ๊เจ้ากำโกมมาแยงผ่อเอา แล้วกูจะเอาโกมไปขายหื้อใผเดี๋ยวบอกฮะ โกมขี้ซาก ไปปอปุ๊ดตื่นมา 50 บาทก็บอกฮะ บ่ไฟบ่ทบ เนี่ย ตั๋วเก่าบ่ได้บุญได้กุศลเพราะหยัง มันไปมีใจ๋แบบเนี้ย ปี้น้องศรัทธาทุกท่าน ก๋านหื้อตานแบบพระเวสสันดรเปิ้นฮ้องว่ามหาทาน หรือ <coughs> ก๋านหื้อตานอันยิ่งใหญ่ สัจจาธิษฐานพระเวสสันดร ใผมาขอหยังหื้อหมด ตานหยังตานหมด เกิดมาแหมจาติเป๋นพระพุทธเจ้า เป๋นป้อครูเก๊าป้อครูเอกของเฮา ศรัทธาปี้น้องตี้นั่งฟังธรรมทุกคน เฮาต้านศรัทธาปี้น้องเป๋นจาวพุทธ เป๋นจาวพุทธแบบไหน พุทธต๋ามประเพณีกา ว่าพุทธต๋ามทะเบียนบ้าน พุทธะแปลว่าผู้รู้ ผู้ตื่น ผู้เบิกบาน รู้เต้าตันกิเลสกองตุ๊กข์ ตื่นจากความโลภ ความโกรธ ความหลง เบิกบานจากศีลจากธรรม ถามว่าเฮาเป๋นพุทธ เป๋นพุทธแบบไหน ปอทอปี้น้องศรัทธาลองเอาลูกไปเกิดโฮงยานะ หมอจะถามตั้งจื้อหรือยัง นามสกุลอะไร บ้านเลขที่เต้าใด ศาสนาอะหยัง ผ่อหน้ากั๋นเนี่ยก่อน ศาสนาอะหยัง พุทธนั่นเนาะ ตอบหมอไปก่ะ พุทธ ดีหมอบ่เขียนพุทธ ใส่ทะเบียนบ้านหั้นน่ะ บางคนบ่ฮู้ด้วยซ้ำ วัดวาอารามเปิ้นเป๋นอย่างใด ก๋านเข้าวัด ก๋านฟังธรรม ยิ่งบางคนซ้ำฮ้ายศรัทธาปี้น้อง ตุ๊เจ้าไปฮู้เรื่องฮู้ราวหยัง ละอ่อนตะว่าวันซืน เฮาแก่หรือป้อมันก่อน อวดมาสอนเฮาอี้หว่า เข้าวัดมาเป๋น 50 ปี๋ แต่เมื่อมันบ่เกิดละอี้หว่า ปี้น้องศรัทธาตังหลาย บางคนเข้าวัดมาเป๋น 50-60 ปี๋ ลองหื้อมาไหว้พระอรหังสัมมาสัมพุทโธภควานะ ลองว่าได้นี่ อรหังสัมมาสัมพุทโธ ว่าปอบ่เป๋นต๋ากำ บางคนเอาสองบทมาไว้ด้วยกันเหีย สุปฏิปันโนภควตาธัมโมสองบทเอามาเป็นบทเดียวกันก็มีวะ เนี่ยเป็นน้องศรัทธาทั้งหลายบางคนมันว่าอย่างเอี้ย ตัวกับใจหูอย่างดับยอมรับตัวเก่าพี่น้องศรัทธาบางคนอายุนักก็จริงประสบการณ์นักก็จ้าง แต่เรื่องบางเรื่องเฮาก็ไม่ใช่หู ลองเอาโทรศัพท์มาวางให้เล่นเด้อ บางคนกดวันข้ามปุ่มปิดปุ่มเปิดย่ำจ้าง ลองให้ละอ่อนกำพอแหละกำเดียวมันได้หมดอันนั้นปุ่มปิดอันนี้ปุ่มเปิดเล่นแถวอินเทอร์เน็ตเฮายังบ่จ้างสักอย่าง เฮาต้องยอมรับละบ่หูคือบ่หูอันใดที่เฮาบ่หันก็คือบ่หันจะไปอ้างอายุนักอายุเท่าอายุแก่แล้วหูแล้วหันและเป็นไปกูอย่างมันเป็นไปมันได้ดังนั้นก็ต้องยอมรับตัวเก่าดังนั้นการเป็นเจ้าพุทธต้องเป็นพุทธทั้งกายทั้งวาจาและจิตใจศรัทธาพี่น้องทุกท่านโอกาสวันนี้ตุเจ้านำสารธรรมคำสอนมาชี้แจงแสดงตามประเพณีเกาหักบ้านเฮาโดยเฉพาะเรื่องมหาชาติเวสสันดรกันชูชกอันย่ออันแคบตามสมควรกับเวลาดังนั้นพี่น้องศรัทธาทุกท่านณโอกาสวันนี้บุญกุศลใดร่วมกันกระทำร่วมกันประกอบขอให้เกิดคุณงามความดีขึ้นกับกายขึ้นกับวาจาขึ้นกับจิตใจให้มีอยู่ในชีวิตของท่านทุกคนหิมากามแม่นทำอย่างให้มีความสำเร็จจะส่งท้ายปีเก่าจะต้อนรับปีใหม่ขอให้มีสติ ขอให้ใจปัญญาเกิดคุณงามความดีขึ้นก็เกิดขึ้นได้ด้วยตัวเก่าเกิดสิ่งมงคลขึ้นกับชีวิตก็เป็นชีวิตเฮาทำความดีก็ได้ดีกับตัวเฮาดังนั้นขอฝากคุณงามความดีบุญกุศลให้ท่านศรัทธาพี่น้องทุกคนสั่งสมไว้และก็ทำให้มันเกิดคุณงามความดีขึ้นกับชีวิตของเราตลอดไปบุญกุศลย่อมปกปักรักษาเราท่านให้อยู่ดีและมีความสุขมีอายุมั่นขวัญยืนมีโชคมีใจทุกผู้ทุกคนนำสารธรรมคำสอนอันเป็นมหาชาติเวสสันดรจาดกกันที่5ชื่อว่ากันชูชกนำมาชี้แจ้งแสดงตามสมควรแก่กาละและเวลาอันย่ออันแคบณโอกาสบัดนี้สมควรแก่กาละเวลาจะขอยุติลงไว้แต่เพียงเท่านี้ เตสนาปริโยสา เน ก็มีด้วย ประการดังกล่าวมานี้และนานิธิตังขิญญา สั่งวันนาวิเศษจากเหตุธรรมเทศนาคำสอนก็บังคมสมเร็จเสด็จ